สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะตอนนี้เราก็ หลังจากไม่ได้มาดูนาหลายวันนะคะมาคราวนี้นะคะเหลือแต่น้ำล้อมแหลมนะคะกัดหมดแล้วนะคะ
เหยียบลงก็เห็นเลย
สมใจเราจริงๆเนาะเป็นนาผักบุ้งเนี่ย สมใจแม่ออฟพ่อนิ่มแล้วว่าอยากจะปลูกผักบุ้ง พันธุ์ผักบุ้งก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเย็นๆก่อนนะพ่อ
ก็แดดอ่อน
แดดมันร้อนแดดอ่อนก็เดี๋ยวเอาผักบุ้งนะคะมา มันจะขึ้นไหมถ้าน้ำลึกแบบนี้ยังไม่ได้ดูวิธีปลูกนะ เพราะว่า
น้ำลาย
ยายสมอนก็เอามาให้แล้วน้ำมันเยอะนะคะนี่
ได้ยกผักบุ้งกันยาวกระสอบนี่
โอ้ได้อยู่ใช่ไหมพ่อ
เออไปเบิ่งแล้ว
มันเป็นเครือเนาะ ตอนนี้ก็เลาะหาเก็บหอยไปก่อนนะคะ
แต่น้ำมันขุ่นนะไม่เห็น
ต้องถาม เอฟ ซี นะว่า ไอหอยเชอรี่มันกินผักบุ้งไหม
เออ
ถ้ากินผักบุ้งมันก็อ๋อก็จะจะไม่เหลือแล้วผักบุ้งกะ นี่นะคะเหลือเท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นแหละ โอ้ ไม่โผล่เลยป่ะพ่อ เดี๋ยวเราเลาะขึ้นไปดูด้านบนกันนะคะ โอ้โหแดดมากเลยเนี่ยขนาด จะสามสี่โมงเย็นแล้วนะคะ นี่ เพราะมันกัดตั้งแต่ปลายลงมาเนาะนี่ ลองดูค่ะ เอฟ ซี นะคะไม่เสียหลายสามร้อยบาทซื้อมาจากยายหมอนเพื่อนเอามาให้ ท่อนพันนะคะผักบุ้ง
ปลูกแซมข้าวไปเลยเป็นบ่
ปลูกแซมไปเลยเพราะมันจะหมดอยู่แล้วข้าวนี่ก็ ผักบุ้งกับข้าวก็โอ้สูสีกันมั้ง
แล้วแถวนี้
นั่นแหละหมดแล้วแถวหน้าพ่อนิ่มน่ะ ก็คงไม่มีกล้าให้ไปหาแล้ว หมดเวลาดำหมดเวลาซ่อมแล้วทำอย่างอื่น นี่นะคะตรงไอ้ ขยับขึ้นมาจากตรงหอยเชอรี่กินนะคะเนี่ยอันนี้ อันนี้สละแล้วค่ะก็เหลือตรงนี้นะคะนี่ข้าวก็ เริ่มมาแล้วนะคะเขียวๆแล้วค่ะ นี่ไงโอ้อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ ก็เราก็เอาอันที่เหลือนี่แหละนะคะจะได้กินกัน ได้ไหมพ่อ หอยเชอรี่ขึ้นมาตรงนี้สิมีไหม นี่นะคะคุณแม่มาดูหน่อหน่อไม้หวาน เผื่อจะมีเนาะโอ้โหเห็นแต่รอยเขาสับนะเนี่ยนี่นี่นี่ หลักฐานเลยขาวๆเลยนะเนี่ย ผู้ใดเนาะมาเอาหน่อไม้ข่อยไปนี่ อันนี้เป็นหน่อไม้หวานเพชรน้ำผึ้งนะคะนี่ไง อันนี้หลักฐานอันที่หนึ่ง นี่อันที่สองนี่ปื๊ดนี่ค่ะ รอยสับโอ้โหยังไม่ได้มานานนะเนี่ย ก็คงจะเอาทุกกอเลยค่ะ ไม่ได้เวลามาดูก็ประมาณนี้แหละค่ะ แต่เขาก็คงจะเก็บหอยด้วยนะ นี่ค่ะตรงที่เราดำสุดท้ายนี่ก็หมดแล้วค่ะไม่เหลือแม้แต่ต้นเดียว ที่พ่อนิ่มแบ่งก้ากับแม่ออฟนะคะนี่ก็เหลือแต่น้ำ ยาวไปถึงนู่นเลยป๊าด อยากได้ปลาคางดำด้วยเนาะ กับนกปากหางไม่รู้อยู่ไหน ปีหน้าต้องกั้นเด้อพ่อนิ่มเอาผ้าแยงมากั้นเลยไม่ให้หอยขึ้นมา กั้นไว้มันแห้งมากินข้าวตื่มพ่อนิ่มบอก นี่นะคะอันนี้เริ่มเขียวๆมาแล้วโอ้จะได้กินตรงนี้แหละนะคะนี่ อันนี้ก็เริ่มงามแล้วค่ะ ฝนก็น่าจะไอ้นั่นขึ้นมั้งเดี๋ยวเราก็เอากระสอบนะคะมา ป้านน้ำไว้ไม่ให้หญ้ามันรกนะคะนี่ไงโอ้งามงามงามค่ะ ปุ๋ยธรรมชาตินะคะยังไม่ได้ให้ปุ๋ยแม้แต่เม็ดเดียว นี่กำลังเริ่มขึ้นมาอาละวาด ตรงนี้แล้วนะคะนี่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 หลักฐานป๊าด หลักฐานโกโก้ ไม่ใช่มันคานขึ้นมาหลายตัวแล้วบอก อืมนู่นนู่นเห็นอีกตัวละ โอ้ย โอ้พี่น้องมันอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่โอ้โหเห็นเยอะแล้วค่ะเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่เองนี่ป๊าดพุ่นนะพุ่นนะ มันอยู่ในน้ำไหลนี่แหละเดี๋ยวเอาใส่ ตะกร้าก่อนนั่นไงนั่นไงอีกลูกป๊าด เยอะมากเลยพ่อเอ้ยนี่จะไปแล้วนี่นี่ไงค่ะอือหือ อีกนี่นะคะนี่ป๊าด มันมาอยู่ตรงนี้หมดเลยหอยน่ะนี่ไง ว้าย จะล้นมือละตัวนี่ นี่โอ้ย จะไม่ให้หมดก็อยู่ไม่ได้แล้วเนาะ พ่อได้อยู่ไหม ป๊อด พี่ลี่ทำเส้นเราปีนี้น่ะ เอาอะไรมาใส่ก็ไม่เหลือ นู่นนะคะพ่อนิ่มก็อยู่ ฝั่งนู้นเพิ่นมีหอยเยอะมาก นี่นะคะพ่อนิ่มก็อยู่ตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะก็ยัง เหลือนะคะความโชคดีให้เราอยู่ ก็ยังไม่ได้กัดหมดนะคะตรง ไอ้หน้า เขาเรียกว่าอันอันแรกนะคะติดติดกับตรงน้ำน้ำน่ะ ก็เหลือน้อยที่สุดนะคะข้าว ก็คง น่าจะหมดนะคะ เอฟ ซี ถ้าไม่หมดก็เหลือล้อมแหลม เดี๋ยวเราก็ลองทำอย่างอื่นดูบ้างเนาะปลูกปลูกผักบุ้งลองดูไม่รู้ว่าหอยจะกินไหมนะคะก็รอลุ้นกันไปเนาะค่ำๆเดี๋ยวค่อยมาปลูก นี่นะคะมาตรงนี้อีกอันนี้เป็นทางน้ำเลย โอ้ดินทรายถมอันนี้ หน้าน้ำนะคะเราอยู่หน้าน้ำคนแรก นี่ก็ต้องหากระสอบนะคะมาป้านน้ำไว้ แต่แบบนี้เขาก็จะขึ้นอยู่นะคะหลอมแหลมแบบนี้ นี่เราก็ต้องเดินขึ้นไป อันนี้คันนาก็โอ้ขาดเลยเป็นวา นี่ ติดติดกับขอบสระนะคะนี่ ก็จะได้ข้างบนนี่แหละ ที่ยังเหลือเยอะกว่า เดี๋ยวไปสำรวจดูสิ ว่าเหลือขนาดไหนนะคะโอ้หล่มแล้วไปยากมาก โอ้เริ่มแล้วนี่ ดินเซาะมาถึงนี่แล้วค่ะ แหนเยอะเกินอันนี้ มีแต่จอกมีแต่แหน แต่ก็สวยอยู่นะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูตรง ไอ้ที่เรามาดำไม่มีน้ำด้านบนนู่นนะคะ นะคะตรงนู้นก็โอ้สวยแล้วค่ะตรงนู้นนะคะ ก็งามอยู่ นี่ขนาดน้ำขุ่นเก็บแป๊บเดียวนะคะ ได้ตั้งเยอะนะพ่อ ไป
ปล่อยมากินรถ
นะคะนี่เป็นกระสอบขี้วัวที่เราซื้อนะคะ มาจากชาวบ้านนะคะปีที่แล้วปีนี้ก็นี่ลากยาง อันนี้เป็นกระสอบปุ๋ยขาดนะคะเพราะว่าลากยางมันมากิน แต่ปีหน้านี้รับรองแล้วเรามี มีปุ๋ยใส่สวนยางที่เยอะเลยนะพ่อเพราะว่ามีสามสาวนะคะมีโรงปุ๋ยผลิตแล้ว
ขุดมาเทเสียเลย
ใช่ตกแรงแล้วก็ขุดนะคะมาเทยะเลาะเป็นยาวใส่ตรงกลางนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะได้กรีดไหมนะคะ อันนี้เพิ่งได้สองมีดนะคะทุกคนดูน้ำท่วมเลย ถ้าถ้าน้ำแบบนี้ต้องคว่ำไว้แบบนี้ก่อนนะคะเย็นๆก็ ค่อยมากรีดนะคะนี่คว่ำน้ำไว้ เดี๋ยวจะให้ลูกชายมาคว่ำไว้ก่อนถ้าเราจะมากรีดเย็นนี้ก็ดูพยากรณ์อากาศก่อนว่า จะมีฝนไหมนะคะ ก็นี่แหละค่ะหา ออเดอร์หน่อไม้ด้วยนะคะกรีดยางไปด้วยค่ะ ทำคลิปไปด้วยนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยกันไป เดี๋ยวจะไปดูนา ข้างหน้าตรงสวนหญ้านี่นะคะ นี่นะคะสวนหญ้า ว่าจะตัดวันนั้นวันนี้แต่ก็ ผ่านฉลุยนะคะยังไม่ได้ตัดสักที นี่ตรงที่วิวสวยนะคะ อันนี้เราเกี่ยวไปเมื่อวันก่อนนะคะเนี่ย ยาวไปถึงนู่นค่ะก็ได้หนึ่งล้อฝั่งนู้นยังไม่ได้เกี่ยวนะคะ ส่วนอันแก่ๆนี่ต้องตัดก่อนเอ้าตั๊กแตนทำไมเยอะจัง โหตั๊กแตนนี่คือตั๊กแตนธรรมชาตินะคะ มาการเอาตอนฝนตกก็พอได้อยู่ ไปส่องดูก่อนเขียวหรือยัง เพราะยังไม่ได้ให้ปุ๋ยนะคะพายุเข้าเรื่อยๆ เราก็ไปปิดน้ำไว้นะคะแล้วก็ให้ปุ๋ย ทั้งหญ้าทั้งข้าวก็ให้กินด้วยกันนั่นแหละ เดี๋ยวส่องก่อน นี่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่านาโพนนะคะ นาที่ไม่ค่อยมีน้ำนะคะถึงตกตกเยอะๆนู่นถึงจะมีโอ้โห สวยนะคะทุกคนตรงนี้เนี่ย แล้วก็ได้จากตรงนี้แหละค่ะ รวมกันอันที่เหลือก็ น่าจะได้พอกินอยู่ นี่นะคะโหวิว อันนี้ตอนกลางวันเลยแดดร้อนนะคะถ้าเป็นช่วงเช้านี่ก็มีหมอกขึ้นนะคะ มาช่วงเช้ากับตอนเย็นๆแต่เย็นนี้จะเอาปุ๋ยมาหว่านตรงนี้แหละนะคะเดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มไปดู ว่า น้ำรั่วตรงไหนก่อนนะคะก่อนที่เราจะหว่านปุ๋ย ถ้าไม่งั้นปุ๋ยก็จะไหลไปหมดเดี๋ยวต้องอัดรูอัดอะไรด้วย เดี๋ยวหากระสอบมาเดี๋ยวรอให้ชายเล็กเลิกเรียนก่อน ตอนนี้ชายใหญ่ก็เฝ้าควายอยู่นะคะเลี้ยงควาย เดี๋ยวก็จะให้พ่อนิ่มไปเอามาเข้าคอกก่อน สงสัยสามสาวก็คงอยากจะอาบน้ำแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าแดดมันร้อนนะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ ก่อนนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ต้องขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ